โอ้โหสองตัวใหญ่
สวัสดีครับอยู่ดีอยู่กับเบาอันนี้เบาไอ้
ๆมา
เอียง
มาตินครับ
ติน
มาตินเนี่ยมาตินผม
มาตินครับ
บาวจาขอบนี่
มาตินฮะ
จาคอบครับ
จาคอบ
หรือเรียกว่า
แล้วก็ เอียง
บอลัง
บอลังบอออกัส
<laughs>
ออกกันญี่ปุ่นออกกัน
ออกัสมือกล้องครับ
ออสการ์ครับออสการ์
เอาว่ะเอ้ยออสการ์
ออกกัน
หรือมา วานแห
โยนหมาดำลงน้ำ
เอากุ้งครับเอาดู
ปลาดุกครับปลาดุก
เอาเสือ
สีวานแหแตกว่าครับก้อนหนานี่
เท็ดไปแล้วหมดเลย
ก้อนหนานี่เทศ
เท็ดไปแล้ว
แตกดีมากครับแต่ว่าที่เทศที่สองอีก
ได้ตะปานินทิมพาปะ
เชื่อ เนี่ย
ดูแค่ท่าห้างนะครับ อู้นี่แหละครับ เนี่ย ตีถอดปลาฉลามรุ่นเนี่ย
มึงจะของบ้าน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เบิ่งไอ้นั่นเลย มา
ดูจาคอบฮะจาคอบทนไม่ไหวฮะ
จาคอบ อย่า
ลงไหนาไปแล้ว นี่ครับ
เฮ้ยเหมือนมาเจ็บ
อันดับแรก เรามา
ไผ่ลงมุมเลิกกันดิ
ไต่อยู่ขอบครับผม
ปาเกียลง
เขา
นะครับ อันนี้ฉายาเก่าเซียนเฟิร์สฮะ
ว่า วันว่าแตกให้เอื้นทิศนี่
เตรียมเอิ้นบักทิดกันดิ
เอื้นบักทิศ
เอาวะเนี่ย
ถ้ามีคนมึงมันจะบ่แตกสิ
แหมันอายแหมันอาย
กดดันดิ
ว่าแล้ว ถ้ามีคนว้าว
เลิกเลิกเอ้ยได้ติดคือเขา
ลึกมากครับ
ติดคือเขา
เอ๊ะ
ไปดึกตอดดึกตอด
โอ้ตกใจ ปลาดุกว่ะ
ดุกโดดดุกบัดบ่
ปลาดุกเรา
โอ้ยมันมีไข่งุ้มดอก
ยังมาไปดิงู
มีไข่งุ้ม
ยังเงี้ยงก็ปาก
ได้เหรอ
รุ่นแหครับวันนี้
คิดว่า
ได้ นี่ครับดึง
เอาตึกตักครับตึกตักครับ
เอาคู่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่มีปลานะมีกอหญ้า กอหญ้า
ก็อยากให้ว่าได้ตำต่ออีกที่
อ้าว ตึกมึงต้องตึกสิ
ไอ้ว่ามัน นั่น
อ๋อสิไปจุ่มไปทั้ง
กินน้ำ
<laughs>
อันนี้นะ
สงสัยจะได้ปล่อยนะฮะ
ตัวเล็กตัวเนี้ย
มันน้อยฮะ
ปล่อยทุกตัวมัน
นอนอยู่เตีย
เราต้อง
ตัวเล็กอะ
ใช่มันตัวเล็กครับ
เอ้า
ได้ครับจ้า
เรามาดูรอบต่อไปฮะ
ว้าว
โอ้ my god
มัน
ไม่เหมือนที่ซ้อมกันไว้
ไม่ใช่แล้วแหละ
คิดยากอยู่ปลาดุกอะ
นั่นนี่ปะ โอ้
โอ้
ย
เอาใหม่ครับ เราคาดว่าเราจะได้กินต้มมาม่า <laughs> ณ เวลานี้
เตรียมเป็นที่ไปถ่ายเลย
กลางหลายสุด
เรียนปัก โอ้โห
ตัวนั้นอยู่กลางหลาย
ของไม้ครับ บดตังเก้าครับผม
ปิดกล้องแล้วปิดกล้อง
เนี่ย <laughs> มุดเสย
มันโชว์ของแล้ว มันปล่อยของอ่ะ
เอ้ยช่วย
โอ้ ฮีโร่สองตัวเลย พอ
ไหนครับไหนครับ
ปลดอะไรปลดอะไรแล้วพอเอาขึ้น
จับสองตัวแม่เลยมาหากูสองตัว
นี่ครับเขาใช้วิธีการจับปลาสองมือ
วิธีโบราณ
บอกปักเด้อบอกปักเด้อ
เขามาหากูสองตัวเลยกูจับมึงเดียวเถอะ โอ้ตัวไง ครับได้ พอ
เป็นวัดเนี่ย
พอปิ้ง
มึงไม่อยากมันตอดดิ
ตอนนี้ยังกระจับเหี่ยงมันเด้อ
จับเงียงมันไว้เหรอ
ไม่กล้าจับว่ะ
ใช้วิธีจับเงียงมันไว้ล็อกเงียงมันครับ
จำยังขีด
ขีดแตกหมดแล้วกำแห้งไหล
ขีดแตก
<laughs>
เฮ้ย
มีอีกบ่
เนี่ยมึงก็ดึงหางแหขึ้นตีนแหขึ้นไปปลามันก็ออกเบิดตัว
มีอยู่ โอ้โหสองตัวใหญ่ๆ
โอ้โหเนี่ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาบักดุกลุดบักดุกลุด พี่ดุกลุด
ไม่กล้าจับ ไม่เห็น
สาเหตุที่ปลาดุกเป็นสีขาวเพราะว่า เรา
ใช้ครีมอะไร
ใช้ครีมนะครับเทลงหนองครับ
จับไปอยู่ดอกหางนั่นน่ะ
เอาจับเอาตีละ
ก็ไป
กูไม่กล้าจับ
ย้ำนี่เห็นป่ะเสียบ
เสียบ ไข่มันเหรอเสียบ
เดี๋ยวเราจะเอาสัก
สี่ตัว
สี่ตัวเหรอ
เอาเดี๋ยว
สี่ห้าตัวเนาะ
เอาแบบนี้
เอาบักนิ่งนี่หลดดิ มีบักหลายตัว
เฮ้ยทุกคน อย่างที่เราเห็นนะ เราคิดว่ามันจะไม่ติดอะไรนะ
ไปหลุดนะห้องเลย
ได้มาแล้วตัวอ้าว
เฮ้ย
อุ้ย ไปแล้ว
ไปเร็ว
เอา
จะจับขึ้นสูงมันบ่อยู่ไหม
นี่เดี๋ยวจะสิออกนี่
อีพลาดไปแล้วครับตัวหนึ่งฮะ
นึกว่ามันได้ตัวเดียว
โอ้ยไม่งั้นเราจะ
<laughs> เราจะได้พอดีเลยสี่ตัว
ได้พอดีสี่ตัวนะโอ
เราจะได้ขึ้นไป้ตกหา
เราจะได้ไปบ่อกุ้งต่อนะ
จะไปบอกกุ้ง
ได้มาอีกตัวนะครับผม อย่าพึ่งนะครับ เอามาดูฮะ
ดูเข้ากัน
รอบสุดท้าย
ผมรับพวกเรา
เขามั่นใจว่าต้องติดตัว
มาติน
ใหญ่
นักตุ่ม
ก็ไม่ได้ปล่อยเด้อนะครับปลานิลเนี่ยแต่ติดทุกรอบนะฮะ
บรรลุธรรมปานี้มาดู
พี่ดูหน่อยดิ
ปล่อย
จบครับ
โอ้ ไม่น้อยส้มตูเมื่อกี้นี้นะ
ครับก็ตั้งเตาแล้วครับนี่ อันนี้คืออะไรครับ
ว้าว ปิ้งปลาครับ
โอ้ปลานิล นี่ปลานิลครับ
วิลลี่กูด
ฝนตกจากหน่อยต้องฟ้าวเห็ดใส่กุ้งอ่ะ
ภารกิจได้กุ้งครับ2 ตัว
ไม่กุ้งครับ นี่ครับได้อยู่ด้วยครับกุ้งแต่มันคำครับเลยไม่ได้ทายตอนนั้นนะครับ บ่ได้ซื้อตลาดเลยครับนี่ ของแท้ครับแล้วมือหลังสิมาตึกให้เบิ่งมือนี้มันคำก่อนเออสูบตา
เรื่องมีสูบสา
นี่ครับตั้งใจที่แรกว่าสิอบปิดครับแต่ว่า
ปัญหาคือปีบ
ปัญหาคือ
สูงก็ปีบ
อุปกรณ์สูงกว่าปิดครับ อ่ะเฮียเฟิร์สจะเปิดนะครับ
เปิดเล่นเหรอ
เปิดปิ๊บแต่ว่ามันปิ้งเอา <laughs> มันใหม่หรอวะ
เชฟบักเอา
อ๋อกูตกใจนะเจ้าของ
เนี่ยหัวจะใส่ครับเดี๋ยวพริกจะเข้ากัน พริกหีบเอาพริกวางไว้ก่อน
พี่หิม
เรียนมาเรียนมา
นะครับ โอ
โจ
ไม่กินอะไรไม่
้ รสช็อกโกแลตครับ
อ๋อแต่
ชีส
ได้
มันเหลืองอ๋อมันติด
เมื่อกี้ว่า
เกี่ยว
ได้การ
นี่แหละ
เฮ้ยมึงอย่าไปเอาเฮ้ย
เลย
บรรยากาศ
เอาน้ำล้น
เอาหัวเขามาข้างในวะ
หัวเลยหัวปลาคุยได้กินอยู่ดิ
หัวปลามันออกไปข้างนอกไหม
เอา
เอาหัวมันสลับเขามาไหมเปิด
สลับยังไงอ่ะ
หันมาทางพี่
เอา
เนี่ย
เออ
ชีส
จับมา
ไม่กล้า เพราะมันร้อน
ครับ โอ้บรรยากาศดีเว้ยมื้อนี้
หาปลามาตั้งแต่
เอา
เริ่ม
คือบอลนั่นขึ้นมันเดานั่นขึ้นนี่
เอาไปว่าเดี๋ยวมันสุกเหมือนสุย่างเดี๋ยวเราจังค่อยสิมากิน <laughs> มาเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนกินครับ
ซื้อจากตลาด
ปลาตลาดเหรอ?